บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงตลาดนัดมาฮา ตอนรับจ้างเซอร์ไพรส์
โผล่ไว้กัน
ลุงครับ
เดี๋ยวถีบหน้าเลยเรียกใครลุง ไอ้บ้า น้อง
น้อง คนไหนอะแฟนน้องอะก็คนในตลาดเยอะหมดเลยอะ
เพียบเลย
สวยๆที่นั่งอยู่อะ
สวยๆเดี๋ยว
ใครอะคนเยอะมากเลย
อย่าบอกนะผู้หญิงคนนั้นอะ ที่ใส่ต้มหูดาว
ใช่ใช่ นั่นแหละแฟนน้องเอง
แฟนน้องเหรอ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเนี่ยต้องทราบเลยนะครับว่าข้อมูลของแฟนของน้องนะครับเขาชอบอะไรบ้าง นะครับผมสิ่งแรกแฟนน้องเขาชอบอะไรครับผม
ที่เขาชอบมากเลยเขาเป็นคนโรแมนติก ชอบดอกกุหลาบสีขาว
โอ้
แล้วฟังเพลงอะฮะ
นี่แหละที่เขาชอบมาก
ชอบเพลง
ฟังเพลงบอยบอยบอย
บอยคนศรีพงษ์
บอยสเกล
โจจะมาเสียงแห้งไงงั้นบ้าเหรอ โจไม่ใช่แล้ว
โอเคครับ
และสิ่งสำคัญที่เขาชอบมากเลยที่ขัดใจเขาคือผมไม่สามารถจะซื้อแหวนเพชรให้เขาได้
เอา ของแบบนี้เนี่ยก็ทุ่มทุนหน่อยสิดีกว่าเลิกกันนะผู้หญิงเขาอยากได้แหวนทุกคนแหละ
ผมไปขอคุณพ่อเอแล้วคุณพ่อเอบอกว่าใช้เงินมากไปแล้วนะก็เลยก็ยัง
เรียกใครพ่อ
คุณพ่อเอ
โอ้โหนี่เราแก่กว่าพ่อกับพ่อเขานะ โอ้เรียกพ่อเอ
ทำยังไงก็ได้ให้ผมคืนดีกันแล้วกันเรื่องเงินเรื่องทองพี่เอาเท่าไหร่บอกมาเลยครับ
โอเค
มัดจำมาก่อนเลยแล้วกัน
เท่าไหร่ครับ
20,000 พอ
20,000 ไม่มีปัญหาแล้วครับว่าเงินแค่ 20,000
เดี๋ยวอะไรอะ
นับเงินครับ
ไหนเงินอะ
นี่ไงหยิบอีกอันนั้นลอยไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยอันนั้น
แม่ ชุ่มเลย ชุ่มเลยเล่นกันอย่างเงี้ยนะง่าย
ๆครับ
น้องครับ
อะไรอะ
ปัญหานี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับอีกไม่นานนี้นะครับแฟนของน้องเนี่ยต้องกลับมาคืนดีกับน้องแน่นอนครับ
พี่พูดกับผมแล้วนะครับพี่ต้องทำให้ได้นะครับ
โอ้ย confirm เลย มาแล้ว
ตลาดนัด ตัวเอง หายโกรธเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ หนูหายโกรธพี่แล้ว
โอ๊ย อะไรเนี่ย
แต่ฉันจะขอเลิกกับพี่
เอ้าเพราะอะไรอ่ะ
พี่ส่งกล่องนี้มาให้ฉันใช่ไหม
ใช่
ดอกกุหลาบสีดำฉันเกลียดมาก
มันอาจจะเป็นสีขาวโดนลมแล้วดำมั้ง
จะบ้าแล้วคุณ
อะไรอ่ะ
เพลงฟังดูสิ
ฮะ สมสารทรมานมานานหลายปี
นี่
มันใช่เพลงนี้ที่ไหน
จะชอบเพลงนี้ที่ไหนเล่า
ก็นั่นสิให้ซื้อเพลงของบอยเอาเพลงอะไรมาเนี่ย
แหวนเนี่ยนะ
เฮ้ย
เก็บเอาไปให้เมียแกเถอะถ้าแกหาเมียได้นะไอ้หยน
โอ้ เธอไม่เคยเรียกชื่อจริงฉันอย่างนี้เลยนะ
แหมตอนจีบอกชื่อน้องบอย อยู่ไปอยู่มาแล้วฟันออกปาก
โอ้ ฉันอุตส่าห์นั่งรถไปหาเธอถึงโคราชเลยนะ
ไม่ต้อง
ก็นี่ก็แหวนเนี่ยก็ใช่ หวานด้วยแหวนเพชรจริงๆพี่อุตส่าห์ลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างทำไมทำกับพี่อะ
ฉันไม่อยู่เพราะว่าฉันเจอผู้ชายที่ถูกใจฉันแล้ว
ใครอะใครเป็นผู้ชายที่ถูกใจเธอ ฉันอยากเห็นหน้ามัน
โอ๊ย
โอ้ยจะเอาก่อนอยู่แล้ว
ไอ้ผมก็มองอยู่แหมไวจริงๆ
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
อะปั๊บไปเย่ปั๊บไปเย่
โอ้
เก้าอี้หัก
โถ่ไอ้บ้า
โอ้โห นี่ตูดเสียทรงถึงเก้าอี้งอเลยอะ
ฝ้ายครับ นี่ครับ ดอกกุหลาบ
ข้อมูลถูก
เฮ้ย
สีขาวที่ฝ้ายชอบ
นี่มันดอกกุหลาบกูนี่
พี่หามาให้ฝ้ายแล้วครับ
นี่ดอกกุหลาบน้อง
น่ารักจังเลยอ่ะ
ฝ้ายครับ
ค่ะ
และสิ่งสำคัญที่ฝ้ายอยากได้
อะไร
แหวนพระ
แหวนเพชร
เฮ้ย อันนี้แหวนข้าที่ให้ตังค์ไปซื้อนี่
เขาใส่นิ้วนางข้างซ้ายไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เป็นไรพี่ชอบนิ้วกลาง
โอเค
ฝ้ายจ๋า
โอ้โหอย่าดึงเข้าดึงออกขนาดนั้นสิคะ
จะใส่ก็ใส่เลยแต่ทรมานกูด้วย
มัน พอดีมาก
แต่งงานกับพี่เถอะฝ้าย
ฮะ
แล้วพี่ไม่ร้องเพลงให้หนูฟังเหรอคะ
เพลงที่ฝ้ายชอบ พี่รู้ดี เธอคือลมหายใจ
แผ่นเดียวกับกูนี่ว่ะ
เธอคือทุกอย่าง
ตึงปะติงติง
ที่รักเธอ
ตึงตึงปะตุ้งตุ้ง
ไม่มีวันจาก
ปะตะตึงตะระปะตึง
ไม่จากไปไหน
ตึงจะปะ
เพราะรักแต่เธอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยกูให้ เอาเลย ไปทานข้าวกับพี่ดีกว่า
เฮ้ย
ไปค่ะ
โชคดี
โชคดีนะเหยิน
โอ้ย
โอเค
ทุกอย่างแปะ
สำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จ ฮะ
พี่จะเพิ่งไปนะ
ไปอะไรอะ
พี่อยู่ช่วยผมก่อนนะ
ช่วยเรื่องอะไร
ทำไมก็ทำกับผมอย่างนี้อะ
พี่อยากช่วยจริงๆแต่ว่าพี่ไม่มีบทพูดแล้วฉากเนี้ย
โอ้
สุดท้ายของพี่แล้วเราไม่ต้องกลัวเลยไอ้คนนั้นน่ะที่แย่งแฟนไปอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็เอากลับมา
ทำไมอ่ะ
มันเพิ่งแต่งไปเดี๋ยวมันก็เลิกไม่ได้หรอก
แล้วโอ้เดี๋ยวพี่อย่า
อะไร
อยู่กับผมเนี่ย
ไม่บอกช่วยไม่ได้แล้วไง